สวัสดีครับ บ่ต้องมาเว้า เป็นหยัง
1,000
<laughs>
สาขาไหน
ครับ พอดีทางห้อง
มา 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 มา
โอ้ย เอาพี่ ไปทางไหนนี่ เฮารถเฮาทางไหน
พี่ พี่ออก
โอ้ย หลักฐานเต็มเต็ม จะกลับห้องก่อนนะครับ จะกลับห้องก่อนนะครับ ทำไมแม่น่ารักจังเลย
ไปค่ะ รีบมา
ค่ะ อุ๊ย ทำไม อุ้ย คือขาวแท้
ก็เฮาขาวนะ คนขาว
เออ ทำไมตกเย็นมาทำไม
เด้อ
น่ารักขึ้นมากเลยอะ
ไปพักห้องอาครับ อยู่ลาดพร้าวครับ เพิ่นเปิดที่พักเลยสมัยเพิ่นเฮ็ดงาน เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
อยากเอิ้นแต่เฮาไปเล่นน้ำทะเล
ตี๋น้อยก็มีครับ พัทยาอยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงก่อนถึงหาดจอมเทียน
อย่ามาหลอกลวงเฮาอยู่นี่ อย่ามาหลอกลวงให้เฮาไปอยู่นี่
เชิญเลย ตี๋น้อยหาดจอมเทียน
อย่ามาหลอกลวงอยากให้เฮาไปอยู่นี่
ก็ไปกันหลายคนค่ะ
เฮาไป เฮาต้องเก็บเงินไปสร้างบ้าน เฮาบ่อยากใช้เงินแล้ว
แม่ พี่สุก็ไป
อ๋อ โอ้ my god
อย่ามา
ขอบคุณพ่อด้วยนะที่
ครับผม
จัดการให้
ครับ
เป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังก่อน
เป็นยังไงเหตุการณ์น่ะนะ
เหตุการณ์อะไรจ๊ะ
ขอเงินหน่อย เขาว่าอย่างนี้แหละครับน้องมานะนั่น เขามาหมอลำเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีเงินเติมน้ำมันกลับ
จัดการให้ลูกเรียบร้อยเลย
ใช่ไหม
อันคือจะง่ายอันเห็นอยู่บ่อันที่ว่าเอ้ยอันใบพัชรีที่ว่า
เอ้ย ใบพัชรี
พัชรีถูกไหม
เจจังสัน
ไง
เนาะก็เป็นแล้ว
ไอ้นะก็
ไอ้ คอยบอกเลยว่าจะ
นอนพอแล้ว
เอาคือว่าเพลงนี้มาเตย คือว่ามาร้องให้ฟังแหน่
แต่มื้อแลงอ้ายไปไว้ อ้ายกินจะร้องให้ฟังเด้อ
เออ เอาว่าเอาอันนี้บ่
ส่งไปแล้วเพลงนี้แหละ เพลงนี้ส่งไปแล้ว
เพราะว่าเราเป็นหมอลำทูเซีย เราต้องเปลี่ยนเพลงตลอด
ปออยากฟัง ปออยากฟังแล้วที่บอกให้มันแกะ
บ่ ไปเป็นหูเจ้าพึ่งปาก ทำท่าบ่ฮู้เด้อ ไม่แม่ก็ได้ สิบ่เซอร์ไพรส์ดิ รถเฮาอยู่หม่องใด ช่วยหน่อยเจ๊
โอ้ยอย่ามาเจครับผม
ฮะ
บ่ได้คือโสเพณี
ให้ไปส่งอยู่ไหนให้ไปส่งอยู่ไหน
ไปส่งอยู่สถานีรถไฟค่ะหนังในมอชิดสองเราให้ตาเนี่ย
วันนี้พี่เขาขอติดรถไปด้วยทำไมมันไม่มีที่พักหรอ
ใช่ครับผม
ก็จะไปอยู่ห้องเพื่อนก็บอกว่า
อยู่ห้องเพื่อนเหรอ
จะไปอยู่ห้องเพื่อน เพราะว่า เราไม่มีที่อยู่
ไป เออไปกินตีน้อยด้วยกันก่อน
จริงเราไปกินตีน้อยหรอ
ใช่
ดีใจจังเลยจะได้กินตีน้อยครั้งแรกในชีวิต
จริงไหมนี่
จริง เกิดมายังไม่เคยกินตีน้อยเลย
ไม่ที่เอาไป พอดีแหละเอาไปก็ไปกินตีน้อยก่อนแล้วก็เลี้ยงด้วย
โอ้ยขอบคุณ
เลี้ยงนี่ให้เลี้ยงนี่
เอาเลย <laughs> โอเคเราวันนี้เราได้ทิป20 บาทเราจะเลี้ยงมานะอยู่บ้านแพง
อ๋อเหรอ
ใช่
ตายตาย
เราจะไปหาเพื่อน
นี่ล่ะพี่น้องสองคนแล้วก็คนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่ง
นี่
หยก
หยกนะคะ
ปิยพร
ที่ฟอร์เต็นน้องมานะ แต่ไม่เห็นหนามาส่งมาเหมือน
ใส่รถเท้าเปิดไฟอยู่ใส่รถเท้าสีใด เป็นย่ามเป็นรปภแต่พี่น้องเอ้ยชั่วโมงนี้
พูละ50 บาทด้วยควาตีรถไปนำ
ได้เลยบ่มีปัญหามื้อนี้เราได้ทิป 20
หยอกหยอกหยอก ต้องสารเนาะ
นอนแต่สงสารแฮง
บอกว่าหาเทศผมผู้ชายจะเห็นแต่ผมไม่ยิ่งหลาย
แต่เฮาก็เป็นอันนี้เนาะเฮาเป็นผู้ชายเฮาต้องจับผมผู้หญิง มีวะเนี่ย
ครับผม
จะเพิ่งจะไม่ได้พับ ถือกล้องให้ผมหน่อย
น้องมานากำลังพับผ้าห่มในรถเพราะว่ารถเต็ม
ก็เป็นหยังดอกเฮามีแต่ผู้ตัวเล็กๆ ออกรถกระบะเด้อ
เขาจะออกรถตู้อยู่นี่ล่ะ
กระบะเขาบอกกระบะ
เนี่ย
มามามาขึ้นมา ไอ้กระเป๋าอัน กระเป๋ามานี่ก็ได้
เอาใส่หลังรถแล้ว
เอาไว้ใต้ตีนก็ได้
ใต้เท้าใต้เท้า
ตัวเล็กอยู่นั่งได้
ได้ไหม
ตอนนี้
รถน้องมานาแคบในจังหน่อยเด้อ คนละ50 บาทนะตอนลง
ได้เลยไม่มีปัญหา
หน้าสวยมาก
จับทางหรือยังอีล่ะ พี่มาเตะ
คนไม่เห็นผมน้องมานามือนั้น
ที่
แล้วก็พี่เขาก็ไม่กล้ามาทำอีกเลยนะ เพราะว่าพี่เขากดดันพี่เขาว่า
ถูกเพราะว่ามานะทำ
ทำไมทำไม
ก็เพราะว่ามานะทำเองสวยไงแบบทำเองมันเป๊ะอยู่แล้วแล้วเราแบบ เรากำลังหัดใหม่เราไม่กล้าทำให้เขานะเราแบบ ย่านเขาแบบบ่ถือใจจังซี่นะแบบ
ชั่วโมงอยู่หาย
เขากำลังเก็บชั่วโมงบินไงเขาต้องไปหัดเฮ็ดให้มันคล่องมือก่อนเขาจังสิมาเฮ็ดให้ศิลปินจังซี่ไงแต่ว่าผมผู้หญิงเฮา
โอ้ฮอนฮอน สู้ตาย
ชั่วโมงบินเฮาค่อนข้างที่จะ มีแล้วนิดนึงเขาก็เลยกล้าเฮ็ดให้เขา
อืม
ผมผู้ชายหาลางคนมันเฮ็ดยากเด
อืม
เขากำลังหัดเฮ็ดอยู่เขาต้องแบบให้มันเป๊ะก่อนเขาจังมาเฮ็ดให้เขาเพราะว่าเขาขึ้นเวทีเขาต้องใส่หน้าใส่ผม
เปิดแอร์ขึ้นอีกหน่อย ลงกรุงเทพไปนี่เฮาอันมีมือว่างบ่ เดี๋ยวต้องเอารถไปเปลี่ยนยาง ไปเปลี่ยนล้อเลย เปลี่ยนหมดล้อเลย
ว่ามือเข้าไปร้อยเอ็ดก็ได้ เจ้าของก็ไปที่ธุระเจ้าของอยู่กับไปแวะเปลี่ยนเขา
มื้อใด ละเอียดมีมื้อใดอีก
ร้อยเอ็ดมีหลายเหมือนกัน
มี 3 วันติดนี่ 3-4 วันติด
ใช่ 4 วันติดเลย 4 วันเลยเนี่ย
ยกเลิกไปวันหนึ่ง
เอาวันไหน
วันที่ 11 เห็นพ่อโจลง
เอาเหรอ
11อยู่ที่ไหน
ปทุมรัฐเขายกเลิก
ไกลเฮือนเฮาบ่
พ่อรู้อ่ะ
เพราะว่าเลื่อนหรือเลื่อนหรือยกเลิกเนี่ยแหละ
ปทุมรัฐ
ไกลไกลเฮือนเฮาบ่
ไกลไกลปทุมรัฐ
วันที่เท่าไหร่นะยกเลิก
11
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการเปลี่ยนไหม
วันที่ วันที่
ถ้าไม่เปลี่ยนกำหนดการ
วันที่ 10หลาแล้วอยู่ไหนอำเภอไหน
วันที่ 10อยู่โพนทอง
โพนทองไกลๆเฮือนเฮานี่เองเฮาก็เรียนกลับเฮือนเฮาก่อนทำมันยกเลิก
เรียน
เจละตัวนะ
เล่นนี่มันใช้ได้กับทุกวันเลยนะหรือว่าใช้ได้แค่วิ่ง
ก็คือวิ่งไง แล้วก็วิ่งกลับบ้านก่อน
ต่อว่าตื่นเต้นมากคุณย่าบอกว่า
ต่อว่า
คุณย่าบอกว่า เตรียมตัวลงกระเบื้องพะนา เตรียมตัวยังไง
ปูปู
ปูกระเบื้องนะครับ มาเบิกเงินกับหัวหน้าและหัวหน้าว่าโอ้ให้นอนก่อนเถอะแม่ ยังไม่ได้คุยกันอยู่
อืม
ค่าคนงานกันยังไม่ได้จ่าย
91เต็มถังค่ะ
เพราะมันเหนื่อยมากเลยนะครับว่างั้นนี่
แต่ยอมรับเลยจากใจช่างว่ามานะทำผมแต่งหน้าสวย
เอายังไง
แบบเป๊ะ แบบเป๊ะแบบอีหลี
ครูบอกว่ามือใดถ้าแต่งหน้าบ่งาม แต่งหน้าบ่งามนี่แล้วการหน้าลอกๆนี่
2 4
บ่อยากขึ้นเลยดิ
ไปกิน
ก็เห็นแต่งตัวทุกวัน
ตี 3ตี 4เลย
แต่ว่าสร้างนี่คือรื้อแห้งเพราะว่าฟ้าวไปที่แต่เขาเจ้าของในแต่รองพื้น
ต้องแต่งหน้าถ้าเธออยากอันนี้เธอต้องแต่งหน้ามันเรียบร้อย นี่แห้งบ่ได้ขึ้นละอันฟ้อนเสิร์ฟล้ำเรืองก็มีเวลา
เวลาฟ้อนเสริมร่ำเรื่อง
โอ้ยมื้อนี้
ผมให้เขาดิ
มื้อนี้ร้องเพลงจุใจแฮง
ที่นั่งเคยที่พี่กี
มื้อนี้ร้องเพลงดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนะ
ลองจังไหนลองจักทอนนู้
ฝนตกลงมาปอยปอยบ่ได้ยินเสียงร้องติ
ฉากแรกใช่ไหม
เดือนสามคอย
ไม่
ย้อยหอมดอก
ไม่ได้สังเกต
ม่วง
ทำอะไรอยู่
ไม่แต่ว่า เพลงนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะ
ฉากแรก
ตื่นเต้นว่าแต่จะร้องได้ไหมเพราะไม่ได้ร้องนานคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ